และนี่ก็คือ TAKLAMAKAN สำหรับทุกท่านที่อยากจะเห็นว่ามันเป็นตัวนี้ได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราย้อนคลิปไปดูกัน
เอาละครับทุกท่านสวัสดีครับ กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือสภาพที่ร้าน 3D print ที่ผมไปสั่งมา1,000 กว่าบาทอะ มันให้ผมมาแบบนี้เว้ย คือจริงๆอะมันไม่น่าจะปกตินะเว้ยสำหรับ เรทราคาประมาณเนี้ยแล้วนี่มึงให้กูแกะ ฐานออกมาเองแบบนี้เลยให้เก็บงานเองแล้วมีการมาบอกว่า ระวังหักด้วยนะครับ เช็ดเค นี่ผมโดนทั้งขึ้นทั้งลงเลยเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานงาน 3D print ที่เขารับมาเนี่ยมันไม่ควรจะมาแบบนี้ครับ อุปสรรคแรกที่ผมเจอคือแบบนี้เลยผมนั่งแกะแบบเนี้ย เป็นชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะมันเป็นอย่างเงี้ยทุกชิ้นนะมันนั่งแกะนั่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะกอให้ทุกท่านดูนะครับ ว่ามันแบบ อุปสรรคประมาณไหนเนี่ย เห็นไหมฮะ คือผมนั่งแกะตัดตัดตัดเนี่ยแงะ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 แล้วก็มานั่งหลอนระแวงว่าแบบมันจะพังไหมวะเนี่ย เห็นไหม คือแบบโคตรสุดเลยผลงานชิ้นนี้ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นชะตากรรมการแห่งความพยายามแล้วก็อดทนนะครับนี่เห็นไหมพอแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมข้างนอกก็ดูสวยดีแต่ข้างในนี่ขรุขระมาเชียต้องมานั่งเก็บงานอีกนิดหน่อยด้วย นะครับ เนี่ย เอาไว้ดูนะครับ <laughs> ถ้าเจอร้านไหนหรือจะติดต่ออะไรเงี้ยลองถามมาก่อนนะครับว่าเขาจะเก็บงานให้หรือเปล่านะ เนี่ยดูดิมันไม่สนุกเลยครับในการเก็บงานแบบนี้นะครับถ้าคนที่เขาไม่มีอุปกรณ์แบบผมนะครับ เขาไม่ happy แน่ๆนะใช้มือแกะไม่ได้แน่ๆนะครับผมใช้ทั้งคีมนะครับคัตเตอร์นะครับแล้วก็เสียจริตอีกต่างหากนะครับโอเคฟังผมบ่นพอประมาณแค่นี้แหละเนาะเดี๋ยวเราไปดูคลิปประกอบกันเลยดีกว่าไป เอาละครับ และนี่ก็คือช่วงพูดคุยท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมกับเจ้า TAKLAMAKAN นะครับผมอย่างที่ทุกท่านเห็นก่อนหน้านี้นะครับ ที่สาธิตให้ดูหลายๆอย่างเนี่ย คือกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยบอกเลยว่าผมผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง เริ่มแรกเริ่มทีนะครับ ก็ด้วยความที่ไปสัมผัสผลงานมา คุณ choco เขาได้แบกผลงานมานะครับ ไปที่งาน Urgent Meeting นะครับที่วิบจัดนะครับ ไม่นานนี้นะ แล้วผมก็ได้สัมผัสและรู้สึกว่าผมชื่นชอบผลงานของเขามากๆนะครับ แล้วเขาก็ทำไฟล์เป็น Public ด้วยก็คือทำแจกนั่นแหละนะ แล้วไปหา 3D print กันเอาเองนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ย แล้วก็ด้วยความเซียนนะครับ แล้วก็มีเพื่อนที่ทำแหละ แต่ว่าเกรงใจไม่กล้าไปให้เขาทำให้ ก็เลยไปหาร้านอื่นดูเอา แล้วก็โดนเขาฟันครับ1,000 กว่าบาทสภาพ นะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก ABS นะครับ ในหัวที่ผม run เนี่ยคิดว่า ABS น่าจะเป็นพลาสติกที่มันทนต่อการเล่นนะครับ แต่พอเป็นงาน 3D print เนี่ย มันก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้เหมือนของเล่น ABS ทั่วๆไปอ่ะ คิดภาพตามนะ ก็คือเวลาแบบ 3D print เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของการแบบซืดๆซืดๆขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นของเล่นอ่ะ มันเป็นงานเหมือนแบบหลอมละลายเป็นชิ้นเดียวกันมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแรงนะครับ มันน่าจะได้ไม่เท่าของเล่นที่ทำเป็นชิ้นส่วน ABS จริงๆ แต่ถามว่ามันแข็งแรงไหม มันก็แข็งแรงนะครับ แต่มันก็เจอปัญหาแรกที่ผมเจอหลังจากประกอบเสร็จปุ๊บนะครับ ผมยิงไม่ออกนะครับผมก็เลยพยายามฝืนยิงนะครับ จนทำให้นะครับ คอที่มันมาด้วยกันตอนแรกที่ผมทำมานะครับ พังนะครับ พัง พอพังเสร็จปุ๊บผมก็ modify มาเป็นอันนี้นะครับ อันนี้เอามาจากของ Super b i t a m a n นะครับ แต่พอมาเล่นจริงจังเนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นงานโมเนาะ เวลามาเล่นเงี้ยมันก็ติดขัดน่าดูนะครับ ยิงไม่ไหลลื่นเลยนะครับ แถมเบี้ยวอีกต่างหากนะครับ สุดท้ายนะครับต้องไปขอความช่วยเหลือจากวิปนั่นเองนะครับ ให้วิปช่วยส่ง spare part มาให้นะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับผมขอรีวิวตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันที่ผมไปทำมานะครับ ตัวนี้ในฐานะที่มันเป็น ABS ในฐานะที่ผมทำเองนะครับ หมายถึงสั่งเขาทำอะนะครับ ขอรีวิวตรงๆเลยพอเป็นพัสดุที่เป็น ABS จากร้านร้านหนึ่งแล้วกันนะ คือผมไม่รู้ว่าแต่ละร้านหรือว่าแต่ละลายเนี่ย มันมีการหล่อความละเอียดแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แต่สำหรับเจ้านี้เนี่ยผมว่าเขาหล่อเก็บงานได้ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับผมเขาก็จะเหลือแบบพื้นที่ที่มันจะต้องเก็บงานเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวงานนะครับมันอาจจะแบบหล่อไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย นะครับ แล้วมันก็รู้สึกแบบเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยแนบแน่นนะครับ ไม่รู้ว่า ของ original เป็นไหมนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปดูคลิปเทียบกันหลังจากนี้นะครับ ตัวนี้ออกมาก็โอเค คือไฟล์เขาทำมาดีแหละ แต่มันที่เหลือก็อยู่ที่เนื้องานนะครับ แล้วก็ตัวมันเป็น ABS ด้วย ผมไม่รู้ว่า วัตถุดิบอื่น วัสดุอื่น มันจะเป็นแบบนี้ไหมนะครับ เอาเป็นว่าขอรีวิวในฐานะที่เป็น ABS ละกันนะครับผม อ่ะสำหรับสปริงเราก็ต้องหาเองนะครับ ขนาด 20มิลลิเมตรนั่นคือ 2 เซนนะครับ แล้วก็สปริง1เซนนะครับ 10มิลลิเมตรอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ตรงไกด์นะครับ มันมีแบบทำพลาดบ่อยมากๆนะครับ คืออย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลือให้ดูนะครับ ปัญหาที่ผมเจอนะครับ คือผมอันนี้มันคือปัญหาของรุ่นแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นเฉพาะรุ่นนี้นะ ผมคิดว่ารุ่นอื่นไม่น่าจะเป็นนะครับแต่รุ่นนี้เป็นแน่นอนนะ ก็คือเรื่องไกของเขานะครับเดี๋ยวผมออกก่อน ตอนนี้ผมติด สปริงตัวนี้แน่นแล้วมันก็จะกิน มันจะทำหน้าที่เหนี่ยวรั้งโมเดลเราด้วยนะครับ นี่อ่ะ นี่ครับอันนี้ผมไปขอความช่วยเหลือมาจากวิบนะครับแล้ววิบก็ส่งชิ้นส่วนอะไรมาให้นะครับอันนี้ทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะครับผมเป็นวัตถุดิบที่ แข็งแรงใช้ได้เลยเหมาะสำหรับการเล่นเลยอันนี้คุณ choco ก็ทำมานะครับผมแล้วก็ฝากวิบไว้นะครับเผื่อแบบเพื่อนๆเล่นแล้วก็หักกันแล้วก็เนี่ยขอเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ได้ความช่วยเหลือของเขามานะครับผมแล้วก็ตัวนี้ตอนแรกเนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องใส่รูไหนนะครับผมก็หมุนไปหมุนมามั่วไปหมดเลยครับ ก็ คือผมมองว่าไอ้ก้อนๆเนี่ยมันควรอยู่ตรงช่องนี้ใช่ป่ะแต่พอผมใส่ที่ช่องเนี้ย มันทำให้ตรงเนี้ย มันดันอยู่ติดตรงเนี้ยนะครับตัวเนี้ยถ้ามันใส่ร่องเนี้ยนะครับมันจะสุดแค่นี้ แล้วมันจะไม่ไหลถึงนี่มันทำให้ตัวเนี้ยดันยิงลูกแก้วพอดีแต่พอผมเอาตัวเนี้ยมาใส่ช่องเนี้ยตอนแรกผมเอาตรงนี้นะที่เป็นก้านตัวทีเนี่ยมาใส่ช่องเนี้ยยิงลูกแก้วยิงไงก็ไม่ออกนะครับเหตุผลก็คือ มันเตี้ยกว่านะเดี๋ยวให้ดูนี่ เห็นไหมเห็นไหม คือตรงเนี้ยมันจะตื้นตรงนี้มันจะลึกนะครับพอมันบีบถอยมามากๆเข้านะครับมันก็มาถึงนี่เลย มันก็เลยไม่ทันถึงกับลูกแก้วนะครับมันเลยยิงไม่ออกตอนแรกก็โอ้โหงงชิบเป๋งเลยเสร็จแล้วผมก็สลับออกมานะครับเอามาวางใส่ตรงนี้นะครับ พอใส่ตรงนี้ปั๊บก้านแตก <laughs> พอก้านแตกผมก็เลยทำการกาวนะครับปะกระดาษปะกาวเข้าไปนะครับเสริมเนื้อนะก็แข็งแรงเล่นได้ปกติเลยนะครับตอนนี้ที่เห็นในคลิปเนี่ยคือก้านตัวนี้เลยนะ ที่ผมกาวแล้วนะเล่นได้ปกติเลยนะก็เป็นสภาพนี้อันนี้คือรื้อให้ดูเลยนะครับเพราะว่าอยากแบบให้มันละเอียดนะ โอเค ตรงอื่นมันไม่น่ามีปัญหาตรงนี้ จากที่เคยสัมผัสงานเขาไม่ก๊อกแก๊กนะแต่ผมไปหล่อมามันก๊อกแก๊ก งงเหมือนกัน อันนี้ อาจจะต้องทำใจหน่อยนะครับสำหรับการที่เราแบบสั่งหล่อเองหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คิดว่าถ้าหาร้านดีๆนะครับยังไงก็ไม่น่ามีปัญหานะลองหาร้านดีๆดูนะครับผมมีร้านที่พอจะรู้จักกันอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับดูใต้คลิปนี้นะครับ ลองไปสั่งเขาทำดูได้นะครับแต่แนะนำว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับและอยากได้ตัวนี้นะแนะนำให้ไปหล่อเวอร์ชั่นที่เขาอัปเกรดมาแล้วแก้ปัญหามาแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ เห็นทางคนออกแบบนะครับคุณ choco เนี่ยที่เป็นผู้สร้างเนี่ยเขาเห็นปัญหานะครับตัวนี้ในการเล่นในวัน meeting นะครับเขาก็เลยไปแก้แบบนะครับณวันที่อัดคลิปนี้นะครับอาจจะยังไม่มีออกมานะครับหรือมีออกมาแล้วเนี่ยถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะอยู่ใต้คลิปนี้แหละให้ดูแปะลิงก์นะครับ ก็ รอดูกันนะครับผม อันนี้คือการรีวิวดิบๆของผมเลยนะ ประมาณนี้นี่คือผลงานที่ ความแบบอยากล้วนๆนะ มานี่ก็แตกถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ น้องๆที่รู้จักนะครับ ไม่มีความช่วยเหลือจากวิปนะครับ ผมตายแน่เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ก็คือโมพอใช้เล่นได้ แต่ว่าใช้เล่นได้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ ถ้าโมก็ต้องโมดีๆหน่อยแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ไปฉีดอันนี้มาใหม่เถอะนะ แนะนำเป็นโพลีคาร์บอเนตอันนี้ใช้ได้ดี ยิงหลายครั้งแล้วยิงเพลินมากอันนี้ชิ้นเนี้ย นะครับ ถ้าใครมีวัตถุดิบที่มันสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ แล้วก็มีความแข็งนิดนึงเนี่ยโอเคเลยใช้เล่นได้ดีเลย ถ้ายวบเกินไปก็จะยิงเบานะ อันนี้บอกไว้ก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมต้องขอบคุณนะครับ คนที่เป็นคนคิดค้นโมเดลตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นโมเดล B-daman Next Gen นะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณ choco ที่ออกแบบตัวนี้มาให้นะครับ ขอบคุณ choco ที่เอาตัวนี้มาให้ลองเล่นที่ไทยนะครับ แล้วก็ขอบคุณวิปที่ส่ง spare part มาให้นะครับผม และเดี๋ยวน้องเขาก็จะส่งตัว original ของคุณ choco มาให้ผมทำเปรียบเทียบดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปที่ 2 ต่อไปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว มันจะมีทั้งหมด 3 part นะครับ ก็รอติดตามกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะรีวิวตรงๆ เฉพาะตัวสีดำนี้ก่อน โอเค คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ชัดๆนะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น original ของคุณ choco นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ